อบายแปลว่าความเสื่อมความชิบหายมุขแปลว่าปากทางอบายมุขจึงแปลว่าปากทางแห่งความเสื่อมความชิบหายอบายมุขมีอยู่ด้วยกัน6ประการคือ 1. ดื่มน้ำเมา 2. เที่ยวกลางคืน 3. ดูการละเล่น 4. เล่นการพนัน 5. คบคนชั่วเป็นมิตร 6. เกียจคร้านในการทำงานอบายมุขทั้ง6ประการนี้เป็นช่องทางแห่งความเสื่อมทางแห่งความพินาศความย่อยยับแห่งโภคทรัพย์สมบัติการที่ใครไปยุ่งไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขจึงเป็นหนทางไปสู่การประกอบอาชญากรรมได้อย่างง่ายดายมีผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่าอบายมุขทุกประเภทขั้นต้นเสียเวลาเสียการงานเสียทรัพย์และจะเสียคนในที่สุดในอบายมุขทั้ง6ประการมีดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นเป็นนิดเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านในการทำงานข้อที่หนักที่สุดคือการคบคนชั่วเป็นมิตรเพราะเมื่อไปคบกับคนชั่วแล้วคนชั่วจะพาเราไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอย่างอื่นได้ทุกชนิดเป็นทางมาแห่งความชั่วเป็นทางมาแห่งบาปอกุศลทั้งหลายถ้าเราอยากจะเลิกจากสิ่งไม่ดีก็ต้องหลีกเลี่ยงการคบคนชั่วเป็นมิตรก่อนจึงจะเลิกได้สำเร็จตราบใดยังคบหาสมาคมกับคนชั่วคนพาลเราจะเลิกในสิ่งที่ไม่ดีได้ยากมากญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลายอบายมุขทั้ง6ประการนี้มีโทษมากก่อทุกข์ภัยทั้งในภพนี้และภพชาติเบื้องหน้าถ้าไม่อยากให้ชีวิตของเราไปสู่ทางเสื่อมทางพินาศก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเลยนะเจริญพร